ผลบุญและอานิสงส์ของการหล่อเทียนเข้าพรรษาในวันเข้าพรรษานะคะ ประเพณีการหล่อเทียนเข้าพรรษาเป็นประเพณีที่ปฏิบัติทำกันมาตั้งแต่ครั้งโบราณกาลนะ มูลเหตุที่ต้องมีการหล่อเทียนเข้าพรรษานั้นนะคะ เนื่องมาจากในฤดูฝนนะคะ หรือจะเรียกว่าฤดูการเข้าพรรษาก็ได้นะคะ พระสงฆ์ต้องจำพรรษาสวดมนต์ทำวัตรทุกเช้าค่ำ ซึ่งมีความจำเป็นที่ต้องใช้เทียนไว้สำหรับจุดบูชา ให้ได้ตลอดพรรษานะคะ พุทธศาสนิกชนจึงพร้อมใจกันหล่อเทียนพรรษาเพื่อนำไปถวายแก่พระสงฆ์ให้ไว้จุดบูชาและทำกิจของสงฆ์ตลอด 3 เดือน จึงเรียกเทียนที่หล่อขึ้นมานี้ว่าเทียนพรรษา หรือเทียนจำนำพรรษานะคะ อานิสงส์ของการถวายเทียนพรรษา 1. ทำให้เกิดสติปัญญา ทั้งชาตินี้และชาติหน้าเปรียบดั่งแสงสว่างแห่งเทียน 2. ทำให้เกิดเจริญไปด้วยมิตรภาพ มิตรสหายและบริวาร 3. ย่อมเป็นที่รักใคร่ของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย 4. ทำให้คลี่คลายเรื่องราวปัญหาต่างๆ จากร้ายจะกลายเป็นดีนะคะ สาธุบุญเสมอบุญด้วยกันนะคะ ในการหล่อเทียนเข้าพรรษาในครั้งนี้ Kodchakon ก็อยากจะขอให้ทุกๆ ท่านที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้ จงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ และร่ำรวยเงินทองเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี ทุกภพทุกชาติ เจอปัญหาอะไรก็ขอให้คลี่คลายไปในทางที่ดี ไปในทิศทางที่ดี ทำกิจการค้าการขายหรือทำงานการสิ่งใด ก็ขอให้ประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ ในช่วง 3 เดือนเข้าพรรษานี้ เราจำศีลภาวนาสวดมนต์ทุกวันนะคะ จากร้ายจะกลายเป็นดีเนาะ สาธุบุญเสมอบุญด้วยกันนะคะ สาธุค่ะ